ขอเงินห้าร้อยกว่าคนที่ซึ่งมันเป็นรายยอดที่เยอะมากหนูถามว่าหนูเหนื่อยไหมหนูเหนื่อยมากตรงที่ว่าหนูจะทำยังไงดีตอนนั้นหนูพูดตรงๆว่าหนูไม่อยากอยู่ หนูอยากกินยาเบื่อหนูให้มันไปซ้ำๆไป เพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะหาเงินจากไหน เสร็จแล้วเนี่ยใครจะมองว่าจะออฟแทงลูกโทษอะไรก็ตามแต่สุดท้ายคนที่มาเข้ามาด้วยความเต็มใจหรือเปล่า เข้ามาด้วยความเต็มใจของเขาหรือเปล่าแต่นาราเนี่ยโอเคผิดพลาดเขาไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำคือเราไม่หนี เราไม่หายไปไหนและเราก็พยายามที่จะเอาเงินใช้เขาทุกคนทุกคนทุกคนจนตอนนี้นาราใช้ไปได้หลายคนแล้ว จนเหลือไม่ถึงหลักร้อย จนเหลือไม่ถึงหลักร้อยเหลือแค่เก้าสิบแปดสิบคน ซึ่งจบเดือนมีนาหรือเดือนเมษายนก็คือหมดทุกคนแล้ว แต่ก็ขอพื้นที่ให้นาราขายของหน่อยได้ไหมล่ะ ให้นาราได้มีคนมาเปิดบินขายของกันนาราหน่อยได้ไหมล่ะ หนูเป็นหนี้หนูก็ใช้หนี้ของไง ถูกไหม หนูเป็นหนี้หนูก็ใช้หนี้เขาแล้วหนูผิดอะไรอ่ะ หนูเป็นหนี้หนูก็ต้องใช้หนี้เขา และเขาเคยพูดไหมว่าเขาได้จากหนูไปเท่าไหร่เขาเคยได้พูดบ้างไหมอ่ะ ไม่ได้อยากร้อง ก็ขอโอกาสให้หนูได้ขายของสิ แค่นั้นหนูเป็นหนี้หนูต้องใช้หนี้เขาถูกไหม จะให้หนูคืนตึ้งเดียวหนูจะหาจากไหนมาก็ทุกคนมันกูมาเล่นกันน่ะ ทุกครั้งหนูก็รับผิดชอบให้เป๊ะเป๊ะได้กันทองห้าบาทอะไรหนูก็ให้ไปตามหมดแต่พอกูมาทีเดียวสี่ร้อยกว่าคนพี่คิดดูสิหนูจะต้องตั้งตัวอย่างไงหรอ สี่ร้อยห้าร้อยคนละกูมาทีเดียวขอเงินคืนน่ะ พอกู้อ่ะพอพอกูมาทีเดียวสี่ร้อยห้าร้อยกว่าคนเป็นยอดเงินเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่หนูทำได้หนูหนีดีกว่าไหมหรือหนูยอมติดคุกดีกว่าไหมหรือว่าหนูจะ หนีไปแล้วก็ฆ่าตัวเองสุดท้ายตายไปก็ คนก็ลืม ติดคุกก็ไม่ได้